สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การดูดวงนะคะความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงครึ่งหลังนะคะของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงนะคะความรักของคุณกันนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะกวางอาจจะลงคลิปนะคะช้านะคะ เนื่องจากกวางติดดูดวงส่วนตัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้กวางปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดเมื่อไหร่อันนี้ ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะเปิดตอนไหนนะคะ กวางอยากมาโฟกัสนะคะในการทำคลิปลง YouTube มากกว่านะคะ ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ กวางก็จะทำคลิปนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะในทุกๆวันนะคะ แล้วก็จะลงนะคะต่อเนื่องตลอดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณค่ะทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการนับแบบโหราศาสตร์ไทยอืมนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าโหมดในเรื่องของการดูดวงขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ สินค้าใครสนใจหมูแดดเดียวนะคะ ก็สามารถสั่งทำกันได้นะคะ หรือว่าใครสนใจนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับดวงดวงเนี่ยแหละนั่นก็จะเป็นหินมงคลแบบที่กวางใส่แบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ จริงๆมีมากมายค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะ ติดต่อกวางมาได้นะคะ ภายใต้ช่องทางการติดต่อนะคะ ที่กวางทิ้งไว้ในใต้คลิปนี้นะคะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องในการดูดวงกันเลยเนาะสำหรับ เออชาวตุลค่ะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ โอเค สิบใบอยู่ตรงหน้ากวางแล้วนะ เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ เอ่อเป็นยังไงบ้างนะคะ keyword นะความรักของชาวตุลลัคนาตุลนะคะ มีคนแอบส่องคุณน่ะนะคะ แล้วคุณก็รู้ด้วยนะว่าใครส่องคุณคือส่องถี่จังเลยอะนะคะ อยากรู้ชีวิตอะไรฉันนักหนาอะไรประมาณนี้ แล้วคุณรู้นะว่าเขาแอบส่องคุณแอบส่องความสุขของคุณ ไม่ว่าคุณจะลง story นะคะ หรือคุณจะโพสต์อะไรก็ตามนะคะ คุณก็รู้สึกว่าทำไมเขาดูเหมือนสนใจเราเป็นพิเศษ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ไปต่อนะคะ อาจจะทิ้งช่วงนะหรือว่าทิ้งห่างนะคะ ในการพูดคุยกันมานานแล้วล่ะนะคะ บางคนอาจจะมีการจบนะคะกับคนที่เคยคบไปนะคะ แล้วอยู่ๆเขาก็กลับมาอย่างเงี้ยกลับมาเหมือนจะสนใจหรือมาส่องแอบส่องอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณนะคะ ก็อยากจะรู้พฤติกรรมเขานะคะ ว่าเอ๊ะเขาจะ ทำอะไรนะคะ ได้มากกว่าการส่องไหมอะอะไรประมาณเนี้ยคุณรู้นะ แต่คุณแกล้งไม่รู้อ่ะแกล้งทำเป็นเนียนแกล้งเป็นไม่รู้ว่าเขามาส่องแต่จริงๆลึกๆคุณก็รู้แหละว่าเขาส่องอยู่นะ โอเคนะคะ เพราะอะไรคะ มันมีไพ่เจ็ดดาบกับเด็กดาบมา อาทีนี้ Justice เข้ามาแปดเหรียญเข้ามาเนี่ยเหมือนเขาอยากจะมาเอาข้อมูลคุณหรือเขาติดตามในชีวิตประจำวันของคุณว่าเอ๊ะคุณเป็นยังไงบ้างราวกับว่าเขาอยากจะกลับมาคุยนะคะ หรือว่าอยากจะกลับมาคบคุณอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคะ ชาวตุล คุณอาจจะมี power นะคะในการทำงานนะคะ มีการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็คุณก็ค่อนข้างที่จะมี option เสริมในชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ และจุดนี้แหละค่ะมันทำให้เขานั้นรู้สึกแบบคุณมีแรงดึงดูดอ่ะคุณดูเป็นคนที่น่าค้นหามากขึ้นนะคะ จากแต่เดิมนะคะ แล้วเขาอาจจะรู้สึกเสียดายด้วยก็ได้นะคะ ที่เป็นฝ่ายเดินออกไปหรือว่าเป็นฝ่ายนะคะ ที่จะตัดสินใจนะคะ ที่จะเลือกความสัมพันธ์อีกทาง แต่จะเป็นด้วยเหตุผลอะไรนะคะที่เขาเดินออกไปจากชีวิตคุณนะคะก็เพราะตอนนั้นนะคะคุณอาจจะยังไม่มี option อะไรเสริมนะคะในตัวเองนะคะหรือยังไม่ได้มีโอกาสอะไรที่เรารู้สึกว่าเราจะพัฒนาตัวเองแต่ว่าตอนนี้นะจุดๆนี้นะคะเมื่อคุณได้ อยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็โฟกัสในเรื่องอื่นๆนะคะมันทำให้ตอนนี้คุณสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็ด้วยตัวของคุณเองเพราะว่า คุณได้เป็นไพ่ The Magician เข้ามานะคะคุณรับพรจากจักรวาลนะคะมันมีครั้งหนึ่งนะคะที่คุณรู้สึกเสียใจกับการโดนถูกทอดทิ้ง และคุณก็ได้รับพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากจักรวาลนะคะแล้วนะคะส่วนประกอบในนั้นก็คือความสามารถหรือว่าพรสวรรค์ในตัวคุณนั่นแหละค่ะนะคะที่สามารถนะคะผลักดันตัวเองนะคะทำให้คุณนั้นนะคะมีอะไรดีๆในชีวิตนะคะในวันนี้ประมาณว่าขอบคุณที่ทิ้งกันไปนะในวันนั้นนะถ้าคุณนะคะไม่โดนทิ้งในวันนั้นนะคะชีวิตคุณนะคะก็อาจจะไม่ได้ดีในวันนี้นะโอเคนะคะ อ่ะมีอะไรอีกอะรู้ว่าเขาส่องใช่ไหม โอเคเขาส่องคุณแล้วคุณรู้สึกยังไง เอ่อคุณไม่ได้ไปส่องเขานะคะแต่เขาส่องคุณนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะเขาเริ่มมีกระแสอะไรนะหรือมีปฏิกิริยาตอบกลับกับคุณอาจจะมีการทักหรือว่าส่งสติ๊กเกอร์นะคะเข้ามาแต่คุณก็ออกแนวลักษณะแบบไม่สนใจคืออ่านแต่ไม่ตอบประมาณนี้นะคะคุณจะทำให้เขารู้ว่า คุณนั้นอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขานะหรือว่าเขาอาจจะอยากรู้อยากเห็นก็ได้ว่าเออตอนนี้คุณตัดใจจากเขาได้จริงๆแล้วหรือยังอะ ตัดใจได้ไม่ได้ไม่รู้อะแต่นึกถึงทีไรก็รู้สึกรู้สึกว่าโกรธอะรู้สึกโกรธเขาอะประมาณนั้นนะคะแล้วแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่มีเขาอะนะคะคุณก็อยู่ได้อันนี้เขาเรียกว่าตัดใจได้แล้วหรือยังเออประมาณนี้เนี่ยคือความรู้สึกของคุณนะคะอะทีนี้ เขารู้สึกเสียเซลล์อะค่ะที่คุณไม่ตอบรับเขาเนาะ มีไพ่เจ็ดไม้เท้าก็คือตัวคุณอ่ะตัวคุณอะเจ็ดไม้เท้านะคะคุณฟาดกลับค่ะนะแบบนิ่มๆนะคะไม่ต้องแสดง power อะไรแต่คุณฟาดกลับให้เขารู้แบบนิ่มๆว่าไม่นะคะคุณไม่อยากคุยเก้าไม้เท้าก็คือตัวเขานะคะเหมือนตัวเขาอะนะคะตอนนี้เป็นผู้ที่ถูกบล็อกแต่ก่อนเขาอาจจะบล็อกคุณนะคะแล้วเขาก็ปลดบล็อกมาส่องคุณนะคะและตอนนี้กลายเป็นว่าคุณอะอยากจะบล็อกเขานะคะประมาณว่าถ้าเขาส่งข้อความมาแล้วทำให้คุณรู้สึกน่ารำคาญอะก็มีสิทธินะที่คุณจะบล็อกการมองเห็นของเขาไปเลยอะค่ะหรือคุณอาจจะมองว่าเขาไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะไม่ได้สำคัญที่คุณนั้นจะต้องเสียเวลานะคะเอามือนะคะไปกดตั้งค่านะคะแล้วก็บล็อกเขาเลยนะคุณอาจจะปล่อยไว้แบบนั้นแหละนะคะปล่อยให้เขาดูชีวิตนะคะอันร่าเริงของคุณหรือดูชีวิตนะคะในแบบที่คุณมีความสุขอยู่ตอนนี้ก็ได้นะ โอเคนะคะ เอ่อ แต่ก่อนคุณเคยให้โอกาสเขานะคะได้พิสูจน์นะคะเคยแบบว่าเป็นผู้พยายามคนนึงมากนะคะเพราะคุณชอบเขามันเป็นเรื่องในอดีตนะคือคุณสามารถรอในเวลาเขาได้นะคะแล้วก็ พยายามทุกอย่างแหละถึงแม้คุณจะไม่ได้รับการตอบรับอะไรนะคะแต่คุณก็อยากจะเอาชนะใจเขาแต่ในวันนี้กับวันนั้นมันไม่เหมือนกันค่ะนะวันนี้นะคะคุณโอเคกับตัวเองคุณรักตัวเองแล้วคุณก็ชอบนะคะกับการที่คุณนั้นนะคะพยายามนะคะทำเพื่อตัวเองมากกว่าที่จะพยายามนะคะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งแล้วเขานะคะไม่เคยเห็นคุณค่าคุณในอดีตนะก็ถูกต้องแล้วนะคะที่วันนี้คุณต้องกลับมารักตัวเองนะชาวตุลอาทีนี้มาดูตัวเขาเดี๋ยวกวางจะขยายไพ่ให้กับเพื่อนๆดูนะคะ เออเขาได้เป็นไพ่เก้าเอ้ยเก้าดาบอะได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้าอะค่ะ มาดูกันค่ะคุณปฏิเสธอะไรเขาไปนะคะเออมันทำให้เขาขาดความมั่นใจนะคะคุณแสดงเอ่ออาการนะคะที่บ่งบอกว่าคุณนั้นตัดใจเขาได้จากเขาได้แล้วอะอ่ะมาดูไพ่เก้าไม้เท้าตัวเขา เก้าไม้เท้าใบนี้มาบอกอะไรคะตุล ตัวเขาเหรอได้เป็นไพ่ The Empress โอ้ยเขาได้ Empress นะ เขาอยากทวงบัลลังก์เดิมเขาคืนน่ะอยากทวงสถานะเดิมคุณเออ อยากทวงสถานะเดิม คืนอ่ะประมาณนี้อยากได้อยากได้บัลลังก์อยากได้ตำแหน่งเดิมนะคะตำแหน่งที่เออเขาอาจจะเคยเป็นแฟนคุณในในอดีตนะแล้วตอนนี้นะคะเขาก็อยากจะกลับมาเป็นแฟนคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะเออประมาณนี้นะหรือถ้าในอดีตเขาเคยเป็นคนพิเศษสำหรับคุณนะคะจนชาวตุลนะคะคุณสามารถทุ่มเทให้เขาได้นะคะเขาก็อยากได้อะไรนะคะกลับคืนมาในแบบที่คุณเคยให้เขาอะ เออ แล้วก็มีไพ่เห็นไหม Temperance มาดูไพ่นะจ๊ะ เก้าไม้เท้า Empress นะคะแล้วก็มี Temperance อยากกลับมา เป็น เหมือนเดิมในชีวิตคุณประมาณนี้นะเขาอาจจะรู้สึกเสียดายมันเป็นผลพลอยได้นะสำหรับชาวตุลลัคนาตุลนะคะที่คนที่คุณเคยรักกลับมาในชีวิตนะคะแต่ผลประโยชน์ของคุณก็คือการที่คุณรักตัวเองค่ะอันนี้มองให้เป็นผลพลอยได้พอนะที่เขานั้นนะคะได้เดินกลับมาในชีวิตคุณนะคะก็ทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจนะคะไปเอ่ออีกอย่างหนึ่งนะว่าเออคุณก็มีดีนะมีดีนะถึงขั้นแบบคนเก่ากลับมาหรือคนที่คุณเคยรักอะนะคะเขาเขายังเสียดายหรือเขากลับมานะคะแต่มันก็เป็นองค์ประกอบเล็กๆนะที่สร้างสีสันนะคะ love story ในชีวิตคุณแต่ปางมองว่าตัวคุณนะเริ่มใหม่ไปแล้วหรือไม่คุณกำลังคบๆนะคะกับคนใหม่แล้วเขาก็เขาก็เห็นด้วยนะว่าตอนนี้เหมือนชาวตุลลัคนาตุลนะเหมือนกับคุณคบกับใครไปแล้วอะนะหรือว่าอาจจะยังคุยคุยกันน่ะเหมือนกับคุณเหมือนกับ มีรักทางเลือกนะคะหรือว่ามีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตจนเขาอาจจะรู้สึกเสียดายคุณก็ได้นะในตอนนี้ โอเคค่ะชาวตุลอาทีนี้ เอ่อกวางรู้สึกว่ากวางลืมพูดราศีหรือเปล่าเดี๋ยวนะ ราศีนะคะธาตุที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณ เอ่อมีชาวราศีตุลค่ะราศีเดียวกับคุณเลย นะแล้วก็มีธาตุดินค่ะมังกรพฤษภกันค่ะแล้วก็มีคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแต่ราศีที่เด่นๆก็คือชาวธนูค่ะธาตุไฟอ่ะที่เป็นราศีอ่ะนะคะก็คือธนูที่เด่นแล้วก็ราศีที่เด่นนะคะก็คือชาวราศีตุลนั่นเองราศีเดียวกับคุณเลยนะคะคุณอาจจะคบกับคนราศีเดียวกันนะนะ โอเค อาทีนี้นะคะ ขอขยายไพ่หน่อยนะ ขอเป็นไพ่ขยายเจ็ดไม้เท้า คุณปฏิเสธความสัมพันธ์ที่จะกลับมาหาคุณ ขอไพ่ขยายเจ็ดไม้เท้าหน่อยค่ะ เจ็ดไม้เท้าใบนี้มาบอกอะไรคะ มีไพ่ The Hermit เข้ามานะคะ แล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาเชิญส่องได้ตามสบาย ค่อยๆส่องนะ อะไรประมาณนี้นะคะ คุณอยากบอกเขาว่าค่อยๆส่องนะ เดี๋ยวอกแตกนะ <laughs> เดี๋ยวอก เดี๋ยวอกจะแตกเอานะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวคุณก็ดูแบบเหมือนมีความสุขอะ เออ มีความสุขดีนะคะ คนคนนี้ที่เข้ามาส่องอาจจะเป็นคนที่เคยทำคุณเสียใจนะตุลนะคะ ตามที่ไพ่บอกนะ อาจจะเป็นคนนะคะที่เคยทำคุณนั้นเสียใจนะคะ น่าจะเป็นคนที่เคยทิ้งคุณไปในอดีตอะคนที่เขาทิ้งคุณไปนะคะ ในอดีตนะคะ เขาต้องกลับเข้ามานะคะ สนใจคุณหรืออยากค้นหาความเป็นตัวตนของคุณ แต่สำหรับตัวคุณเองคุณรู้สึกว่ามันสายเกินไปแล้ว นะคะ ที่คุณนั้นนะคะ จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมกับเขานะคะ แล้วคุณก็หรือไม่คุณก็รู้สึกว่าคุณก็ยังไม่สามารถนะคะ รับปากหรือตอบอะไรได้ว่าความสัมพันธ์นี้จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะคะ คุณรู้ แต่ว่าตอนนี้คุณชอบชีวิตของคุณมากๆเลย โดยการที่คุณไม่ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเติมเต็มให้คุณก็ได้อะมันเหมือนกับว่าคุณโอเค คุณอยู่ได้นะคะ กับตัวเองนะคะ อย่างมีความสุขหรือไม่ตอนนี้คุณก็มีรักทางเลือกมีคนเข้ามาหาคุณมากมายให้คุณได้เลือกอะนะ โอเคนะสำหรับตุล โอเค อยากส่องก็ส่องไปนะคะ เชิญส่องได้ตามสบายค่ะ อ่ะต่อไป ขอเป็นไพ่ขยายอ่าเป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ คุณแทบจะไม่สนใจเขาเลยด้วยซ้ำ นะ สิบไม้เท้ามาบอกอะไรคะ สิบไม้เท้าชาวตุลลัคนาตุล มีไพ่ The Star เพราะคุณปล่อยวางได้แล้วค่ะ คุณไม่ได้แบกอะไรเอาไว้แล้วอะ แล้วก็ไม่มีไพ่หนึ่งดาบเข้ามานะคะ คุณ move on นะคะ แล้วก็เอาความรู้สึกความทรงจำต่างๆนะคะลอยทะเลไปแล้วอะ <laughs> นะแล้วคุณก็รู้สึกว่าต่อให้คุณยังจำอะไรได้นะคะ หรือว่ายังจดจำอะไรได้อะนะชาวตุลคุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอีกแล้วอะไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ กับความดีที่เขาทำนะคะ หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีที่เขาทำคุณเสียใจเหมือนกับว่าตอนนี้คุณไร้ความรู้สึกกับเขานะคะ แล้วคุณก็ไร้หัวใจกับเขาประมาณนี้มันกลายเป็นความรู้สึกที่เรียกว่าอโหสิกรรมและให้อภัย แต่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ คุณ ก็อาจจะไม่นะ คุณรู้สึกตอบตัวเองได้ชัดเจนว่าตอนนี้คือไม่อะ ยังไม่สามารถเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ ไม่รู้สิต่อให้เขาคุณรู้สึกว่าต่อให้เขาทำดีกับคุณหรือแก้ไขอะไรต่างๆนะคะ มันเหมือนกับว่ามันมันก็เป็นผลดีต่อตัวเขานะ ถ้าเขาจะปรับปรุงตัวเองได้จริงๆอะนะ แต่สำหรับคุณมันไม่ได้เป็นผลอะไรต่อความรู้สึกของคุณแล้วไงว่าคุณจะดีใจหรือเสียใจนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันจบมาตั้งนานแล้วอะอืมนี่คือสิ่งที่คุณอยากจะบอกกับเขาก็ได้อะนะ โอเคค่ะ ตุล ขอไพ่ขยายแปดถ้วยค่ะ อยากจะรู้เรื่องราวในอดีตของคุณเหลือเกินน่ะ คุณโดนทิ้งไว้กลางทางอ่ะตุล แต่ก่อนเนี้ยนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกเคว้งมาก แปดถ้วยอะค่ะ มาบอกอะไรมาดูเรื่องราวอดีตของชาวตุลกันหน่อยสิ คุณไปเจออะไรคะทำไมวันนี้คุณถึงแบบ เข้มแข็งจังเลยอะตุล แปดถ้วยค่ะ หรือนี่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณตัดใจจากเขาได้แล้วจริงๆก็ได้นะ แปดถ้วย มีไพ่สิบถ้วย โอเค อีกใบหนึ่ง แล้วก็มีไพ่ The Emperor เข้ามานะคะ อดีตของคุณหรอ มันเหมือนกับว่าคุณพยายามสร้างความสมบูรณ์นะคะ ให้กับความรักนะคะ แต่เขาเป็นคนเลือกที่จะทิ้ง มันไว้เองนะคะ ถ้าเป็นคนในลักษณะที่แบบว่าชัดเจนแบบเป็นครอบครัวกันแล้วนะ เอ่อ มันเป็นเรื่องที่คุณนั้นนะคะ ฝังใจมาตลอดเลยว่า คนคนนี้นะคะ สามารถนะคะ ทิ้งทุกอย่างนะคะ เพื่อไปเลือกอีกคน บางคนอาจจะเจอเอ่อปัญหาเรื่องของรักซ้อน แล้วคุณก็ใช้เวลานะคะ ในการโดนทอดทิ้งตรงนั้นน่ะ เพื่อเยียวยาหัวใจตัวเอง แล้วคุณก็จำฝังใจเอาไว้อะค่ะ แบบนั้นนะคะ ว่ายังไงซะวันนี้เอ่อคุณต้องนะคะ เก็บนะคะ เวลาเก็บความรู้สึกนะคะ ที่เรายังเหลืออยู่ตอนนี้นะคะ มารักตัวเองแล้วมาทำเพื่อครอบครัวดีกว่านะคะ ฉะนั้นน่ะ คุณจึงไม่ซีเรียสถ้าขาดเขาไปคนใดคนหนึ่งนะ ถ้าบางส่วนที่ขาดหายไปนะ คุณรู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้น ครอบครัวมันดีขึ้น อะไรอะไรมันก็ดีขึ้น คุณก็ยอมที่จะสละส่วนนั้นออกไป โอเคไหม เข้าใจนะ อืม และคุณจึงรู้สึกว่า มันไม่ได้แย่เลยอะกับการที่คุณ move on นะคะ หรือว่าตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปอะนะ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนปลดบล็อกนะคะ ความทุกข์นะคะ ออกจากใจนะคะ เหมือนปลดบล็อกสิ่งที่มันหนักๆอะโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องอดทนแบกเอาไว้อะความรักไม่จำเป็นต้องใช้ความอดทนเลยมากมาย มันควรจะรักกันอย่างสบายใจหรือเปล่านะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีความระแวงหรือว่าแบกความระแวงเอาไว้นะคะ ฉะนั้นคุณจึงเรียนรู้ค่ะว่าแล้วเราอดทนทำไม ถ้าความอดทนเนี้ยมันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเลย โอเคนะ ชาวตุล ต่อไปนะคะ เอ่อ ตัวเขาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นคนในอดีตเนาะ อดีตที่เคยรักแล้วก็ทิ้งคุณไป กวางอยากจะรู้อดีตอะค่ะ มีไพ่อะไรนะตะกี้กวางเห็นแวบๆว่าตัวเขาได้เป็นไพ่เอ่อพลังงานเด็กถือเหรียญขึ้นมาสักครู่นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ episode นี้ นะของชาวตุลนะคะ จะว่า จะว่าดีก็ดีนะคะ ไอสิ่งที่ไม่ดีมันคืออดีตนี่นะคะ ขอไพ่ขยายเด็กเหรียญให้กับตัวเขาคนนั้นหน่อยสิ มีไพ่เก้าเหรียญ แล้วก็มีไพ่ราชินีเหรียญเข้ามาเอ่อส่วนตัวเขานะ เอ่อ เขาอยากกลับมานะคะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ เขาก็มั่นใจแบบนั้นนะว่าถ้าเขากลับมาเนี่ยคุณคงจะอยู่ที่เดิมนะคะหรือว่ายังไม่สามารถตัดใจจากเขาได้หรอกแต่มันเหมือนกับว่าเขาคิดผิดไปอะค่ะมันกลับกลายเป็นว่าคุณอยู่ได้แล้วอะคุณไม่จำเป็นต้องมีเขานะคะที่เป็นส่วนประกอบในชีวิตคุณก็โอเคกับตัวของคุณเองดีนะ เอ่อเขาอาจจะเห็นนะเห็นแบบดูคุณแบบช่วงนี้มีเสน่ห์นะชาวตุลเห็นปะคุณได้เป็นไพ่ราชินีเหรียญเข้ามานะคะในสิ่งที่เขามองเห็นแล้วเขาอยากจะเป็นส่วนประกอบนะคะในชีวิตคุณอะนะคะในสิ่งที่เขามองเห็นคือมันขาดไปเหรียญเดียวนะคะมันก็คือความสมบูรณ์แบบจะเรียกว่าเขาอาจจะหลงตัวเองประมาณนั้นนะว่าชีวิตคุณจะสมบูรณ์แบบได้มากกว่านี้ถ้าคุณรับเหรียญนี้จากเขานะคะมันก็จะกลายเป็นสิบเหรียญก็คือความสมบูรณ์พูนสุขแต่ไม่เลยค่ะคุณไม่ต้องการค่ะคุณได้เป็นไพ่ราชินีเหรียญนะคะคุณเข้มแข็งได้มากกว่าที่เขาคิดนะคะหรือว่าคุณเก่งนะคะคุณเป็นคนที่เก่งขึ้นนะคะในมากกว่าที่เขานะคะมองคุณอยู่ตอนนี้อีกด้วยซ้ำไปนะ โอเคเนี่ยแสดงว่าคุณอะมี option อะไรเสริมเข้ามาในชีวิตและมันนั่นทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณเพียงแค่เพราะคุณมีอะไรบางอย่างเข้ามาเสริมนั่นเอง โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ของเขากัน อยากจะรู้ว่าค่ะว่าเขานั้นน่ะ เอ่อคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณคะ ขอไพ่ energy ให้ตัวเขาหน่อยค่ะว่าเขาคนนี้นะคะเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณคะชาวตุล เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณคะ มีไพ่ห้าดาบเข้ามานะคะ อ๋อ โอเค ห้าดาบมาเนาะ แต่ตอนนี้เขาคิดว่าเขาเป็นผู้ชนะเสมอนะคะแล้วคุณต้องยอมเขาอะ แล้วก็มีไพ่สิบเหรียญเข้ามานะคะ เขาอยากกลับมาเหมือนเดิมนะเท่าที่ดูอะหกเหรียญ นะคะอืม แล้วก็มีไพ่ Temperance ใช่มีอยู่อย่างเดียวคือเขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมอยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันดูยากขึ้นเพราะมันเป็นไพ่ห้าไม้เท้าไงสถานการณ์บทสรุปก็คือมันยากขึ้นอะมันยากขึ้นกว่าเดิมอะแปดไม้เท้าเข้ามานะคะ เออเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะเป็นผู้ชนะนะคะที่คุณนั้นสามารถยอมเขาได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่อะแต่กวางมองว่าไม่อะนะคะเพราะว่าคุณปฏิเสธเสียงขาดเลยนะคะหรือว่าคุณแสดงอาการที่บ่งบอกให้เขารู้ว่า สถานการณ์ตอนนี้ที่คุณจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะมันไม่ได้มีอะไรง่ายเหมือนแต่เก่า นะคะเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามันหมดเวลาแล้วอะ ก็จะเป็นลักษณะเนี่ยเขาก็อาจจะพยายามนะคะที่จะตื้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาอาจจะเป็นผู้ที่เสียเปรียบกว่าคนอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้ราวกับว่าตอนนี้ชาวตุลเหมือนคุณอาจจะมีคนใหม่ไปแล้วหรือว่าไม่คุณก็อาจกำลังจะตกลงปรงใจคบกับใครสักคนนึงอย่างมีความสุขอะและคุณไม่ต้องการ return อะชาวตุลอืมนี่คือสิ่งที่คุณแบบคิดเอาไว้นะคะ รู้แต่ว่าทุกอย่างมันสายเกินแก้สำหรับคุณแล้วอะนะเออโอเคค่ะ กวางไม่ได้เห็นคำว่าโอกาสจะขึ้นมานะคะแต่กวางจะเห็นแต่ส่วนที่เขาพยายามจะทำให้คุณนะคะใจอ่อนแต่ว่ามันไม่มีอีกแล้วไงคำว่าใจอ่อน โอเคทีนี้ขอเป็นบทสรุปเลยก็แล้วกันนะสำหรับชาวตุล ขอบทสรุปความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวตุลลัคนาตุลหน่อยจ้า มีไพ่ Emperor นะจ๊ะ มีไพ่ Empress มีไพ่สี่ดาบเสียใจด้วยสี่ดาบก็คือแต่ก่อนนี้นะคะ คุณกับเขารักกันมากนะชาวตุล คุณกับเขารักกันมากนะคะหรือว่าบางบางกรณีของชาวตุลนะคะ คุณอาจจะเคยนะคะแต่งงานกันมาก่อนแล้วนะอาจจะเคยแต่งงานด้วยกันแล้วนะคะแต่ทุกอย่างมันต้องหยุดชะงักลงนะคะเพราะว่าการกระทำนะคะที่มันมันยากจะให้อภัยหรือเปล่า มีไพ่เห็นปาราชินีเหรียญคุณต้องหยุดทุกอย่างเพื่อกลับมารักตัวเอง คุณจึงกลายเป็นคนใหม่ไปเลยอะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามา อ๋อใช่อดีตคุณเคยรักกันมากนะคะแต่ความทรงจำมันก็ มันก็คือความทรงจำที่ทำให้รู้สึกเสียใจมากด้วยเหมือนกัน นะคะแล้วคุณก็ เก็บทุกส่วนนะคะทุกการกระทำของเขานะคะมาชั่งใจมาคิดแล้วคุณก็คิดอย่างมีสติด้วยนะชาวตุลนะคะมันไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ชั่ววูบนะคะในการที่คุณจะต้องเลือกตัดสินใจอะไรสักอย่างอ่ะคุณคิดอย่างมีสติว่าคุณต้องกลับมารักตัวเองจริงๆและทุกอย่างมันไม่สามารถเป็นเหมือนเดิมได้แล้วสำหรับคุณกับเขามันคือความคิดของคุณนะ เพราะวันนี้มันเหมือนกับว่าคุณมาไกลเกินกว่าที่คุณจะรีเทิร์นหรือย้อนกลับไปอ่ะเออ นะแต่คุณให้อภัยเขานะคะแต่ถ้าจะวางสถานะนะคะมันก็เป็นสถานะที่คุณอาจจะคุยกับเขาได้นะคะอาจจะเป็นเพื่อนคุยกับเขาได้หรืออะไรก็ได้ที่คุณสามารถวางสถานะให้เขาได้อะคือเป็นการให้อภัยกันไม่โกรธนะคะไม่มีเรื่องบาดหมางกันคือทุกอย่างเหมือนกับคุณเลือกที่จะตัดวงจรนะคะนะในการที่จะเชื่อมต่อความสัมพันธ์อะไรใดๆทั้งนั้นเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้นะคะคุณอาจจะกำลังนะคะมีการเริ่มต้นนะคะกับเส้นทางความรักใหม่ๆแล้วก็ได้นะคะและนี่คือดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆนะคะทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดนะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะเราเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย